ไม่ใช่เก่งยี่อะไร
คิดว่าเซิร์ฟกูง่ายดิลองมาเล่นดิ
เดี๋ยวเจอโปรบ้างอะไรบ้างนะเจอโปร
ฮะ เดี๋ยวเจอแจ็คอะ
เป็นโนรันเลย
ไปไหนเธอ ฮะ เดี๋ยวเจอชุดเล็กอะรู้เรื่องร้องแน่ ร้องแน่แม่จ๋า ที่กูดูเพลงมาจริงด้วย
มาปะละต่อไปอ่ะ
เมื่อกี้มีเสียง RPK
โอ้ยเน็ตก็ดีดิว่ะ
เราปิดตีเล็กก่อนปะล่ะ เนี่ย ปืนอะไรวะจ๊อบ
เดี๋ยว
S2000 หรอ ไอ มันอยู่ตรงเนี้ย ได้เล็ก
ใต้บาร์เหรอคุณแตก
ได้เล็กได้เล็ก เราวิ่งไปโซฟาได้เลยนะเนี่ย เอาเซฟไว้เดี๋ยวไปละ ได้ลุ้น
จัดเล็กเซเล็กท่อคอม
กลับไป
โอเนตมาหากูเลย
ให้กูว่าให้ไหม ได้เสียงละ
เอาเซตเล็กมันยังไม่เข้าไดเรกเลย
เห็นละ บอดเข้าไม้ไปแล้ว
คุณแตก
ตายหนึ่ง
ตายปะ
ล้มหนึ่ง
ไป
ได้หน่อย ล็อกก่อนล็อกก่อน
ทำอะไร
ข้างในสองตัวมั้ง
ไม่เป็น ปิดประตูด้วย
เฮ้ยเฮีย
ล้มเลยเฮีย เก็ต
ไป เลยตัวหนึ่ง
ก่อนปั๊มยาอยู่พันยาอยู่
เฮ้ยกระสุนหมดไอ้เหี้ย ไป หมดสี่เลย
ปิดดิปิดดิปิดดิ
เหี้ย
สวย
กระสุนกูหมด
1v4 เลยเป็นไงสัตว์ โดนยิงแขนเหรอวะ
เอพีกูหมดเลย
ล้มง่ายล้มได้ ให้หลังมาปะวะ
ได้แขน มาเข้ามาก่อนเข้ามาลึกเข้ามาลึกเข้ามาลึก
กองกูลึกจัด
หมดไปแล้วหนึ่งตีใหญ่แสดงว่าไอ้ตีนั้นบวกกันกูว่ามันรีมาไม่ทันหรอกมั้ง
ไม่แน่นะมันอาจจะเดินมานะ
โอเคโอเค
ความรู้สึกมันเกาะจะหมดนี่ไงเกาะได้29ไอ้สัตว์ ดีนะเกาะ6
เฉยกับแห้ง
ไม่ใช่เกาะ6นี่คิดละสัตว์
เมื่อกี้เป้ากูทาบหัวมันเลยอะจ๊อบ แต่แก๊กอะ
<laughs> เน็ตไม่พักเน็ต MK2 ด้วยไอ้เหี้ย
เออแล้วมึงรอดได้ไงวะ
ไม่รู้เหมือนกัน
เหี้ย ช็อตนั้นกูเคี้ยวมึงตายนะกูปล่อยแล้วนะ
ตายดิเหี้ยเน็ตซ้ำ
แต่พอแบบไม่ตายปุ๊บกูต้องรีบเข้าอะเพื่อโอกาสเดียว
มันบั๊ก
ที่มันจะรอด
ใช่
มันกำ MK2 อีกดอกหนึ่งแล้วอะ เข้าไปทันพอดี
ดีนะปลาไม่ออกอ่ะ
มันไม่ทันปลากู
เดินลิงจบก่อน
กูปาดพอดี มันเกือบจะปาละ โหแบตเตอรี่
สวยเว้ย
เอา option ก่อน option เยอะมากเอาไหม
เอามาเอามาโยนมา
แบ่งก่อนนะ อ่ะ
เกาะ
สี่
เกาะกากใส่เกาะกูเองดีกว่า
กล่องมันกากอยู่นะ จะหาแค่ option พอแล้วแล้วค่อยมาเคลียร์ของ เฮ้ยมีคนเข้ามาพอดี
เอาไว้ เติมลูกก่อน
นี่ได้เพนพอดี
เฮ้ยนะ
มาออฟฟิศละ
ออฟฟิศเหรอ
คือกระสุนสำรองคงไม่มีนะ
สุดละเอา
BP
เอาเวลาส่วนบีพี
แบ่งมานิดนึงได้ไหม
ได้
เพื่อเป็นแม็ก โอเค ปะ พร้อมล่าต่อวะ ตีท้ายแล้วมั้ง มันเนตขึ้นมาตรง ไอ้อะไรนะ ออฟฟิศ
เน็ตออฟฟิศเมื่อกี้
ใช่ แยกกันเล่นไหม
ได้
ไอ้คุณได้ยินเสียงวิ่งละ โดดอยู่แถวออฟฟิศ
ซิได้ยินไกลยังวะผมไม่ได้ยิน
หูฟังอันนี้มันดีเอ้ยไม่ใช่หูฟังในหมวกนั้นมันดี
เฮ้ย เสียงมันเมนวะ
ไม่เนาะ
มันโดดเหยียบสังกะสีตรงไหนวะ น่ากูเล่นไหนวะ อาจจะเป็นห้องมืด
เข้าใจ หน้าฟิตนะ ตายหนึ่ง
ห้องมืดห้องมืด หน้ากูหน้ากู
มองไม่เห็นนะ
ในห้องมืดเลย
แนวฟิตมี น่าจะสองตัวเลยเฮ้ยกูเข้านี่ก่อนนะกูเข้าฟิตไปเล่นนะ
อ่า
แล้วคนเดียวก่อน
ขวาใกล้กูไหม
ไปไหนวะไปนึง เน็ต
แถวกองเขียวอะ
เฮ้ยโดน
แล้วในห้องมืดตัวนึง
ไปนึง1-0ล่วง
110ใช่เกาะหมดเลย ห้องมืดตัวหนึ่งแล้วก็110แนวฟิต
แนวฟิตเหรอ
ใช่ใช่ ใส่ลูกในห้องมืด กูล็อกห้องมืดให้ได้
ตายหนึ่ง
ห้องมืดห้องมืดห้องมืด
ข้างในตาย ตาย กลัวเอง
ห้องมืดห้องมืด
กลัวเองกลัวเองเพื่อน
ล็อกให้อยู่ เจ็บเจ็บเจ็บ
เย็นเย็น
ตายปะ
ไม่ตาย
ตาย
ไป
ยังไม่หมดนะ
หมดสี่นะตีเนี้ยกูยิงสี่ตัว
แต่ว่าปิงยังไม่ลงนะ
อย่าปิงยังไม่ลงว่ะ
เกาะกูหมดแล้วไอ้เหี้ย
ลองหากอดตัวในออฟฟิศสิ
ถ้าไม่มีคงต้องสับเกาะบอท no way น่าจะเหลือตี้หนู <coughs> พอยิง เพื่อนกูเอาหมดเลยโคตรตึง
กระสุนเหลือครึ่งแม็กว่ะ สี่ตัวนะฟิตอะ ลองหาดูเฮ้ยแต่ตรงนี้มันยิงกันตายปะ
สีก็ต้องมาใส่ หรอไม่รู้
เนี่ยมันยิงกันตายคนนึงอะตรงนี้ตายไปตัวนึง
โอเค
ดูดิตัวฟรีเนี่ย
เกาะกำ
เหลือ ใครวะ
ได้เกาะห้าละ กูได้ยินเสียงยูซัสอะตรงแถวบันไดคู่อะเมื่อกี้ มันมีฟอสยิงด้วยนะ
ซับบอทหรือเปล่า
ไม่ใช่บอทอะ
โอเค
ไม่ใช่ยิงกับบอทเหลือง
reset กัน
Holy fuck
Holy shit
เฮ้ยเสียงเดินหน้าลิฟต์อะ
บอท
บอท คุ้มเลยว่าผ่ามาคุ้ม
บอท
บอทเหรอ
ใช่
บอทที่อะไรยิงกันนะ
เฮ้ยแล้วมันยิงใครวะ
ใช่ไหม
เออ มีสิทธิ์เป็นมันนะ
คนเลยดิ
มีสิทธิ์เป็นมัน เมื่อกี้กูสแนปไปกูไม่เห็นบอทด้วยซ้ำอะ มันยิงอะ
เป็นมันได้
ไม่ใช่ เจอละจับ
ตรงไหน
อ๋อไม่ใช่
บอท
บอท มันต้องเหลืออีกคนหนึ่งปะ
ว่ามันอาจจะอยู่ไดเรกได้ใช่
คนสองคนเออ
ไดเรกได้ บอทตายในเชื้อวะ
ไม่รู้ว่าเหลือกี่นัดเนี่ย
มันได้อะไรบาวะ กูเห็นมันหน้าอะไรบาร์เมื่อกี้ นั่นไง
เฮ้ยนั่นไงนั่นไง RPK ไปเอาเลย
ปืน หน้าอะไรบาร์ปะ
RPK ใช่ใช่
อะไรบาร์
เอางี้นะเดี๋ยวกูเปิดลิฟต์รอโอเค
เฮ้ยใครยิงกู
เฮ้ยหรือไม่รอดีวะ
อ่าฮะไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง อะไรไปเลย
ได้ยินเสียง RPK ละ
วิ่งบอทให้
ปัดจะย่องเข้าโพส
อาจจะอยู่หลังโพสต์ได้
อาจจะอยู่หลังกล่องทางยาวก็ได้นะ
นั่นไง
เนี่ย โพส
โพสต์ปะวะ เสียงในโพสต์อะ
เสียงในห้องบาร์จับแป๊บนึงกูเล่นเอง
โพสต์ไหม
หรือว่าในโพสต์วะ
ในโพสในโพส
โอเคกูเอง
ลึกอยู่ลึกอยู่ลึก
มันจะถอยไปนู่นแล้วปะ
ไม่อยู่ขวานะ
ที่มันวิ่งอ่ะ กูตาย
โอ้โห
โอ้โน